สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำปูม้าผัดผงกะหรี่กันสำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็มีหอมหัวใหญ่หอมหัวใหญ่เราก็จะหั่นเป็นชิ้นนะคะลักษณะนี้นะคะ ใบขึ้นช่ายหั่นท่อนค่ะ ต้นหอมหั่นท่อน ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำปลา น้ำพริกเผาวันนี้น้ำพริกเผาเราใช้สูตรเผ็ดนะคะ ผงปรุงรส น้ำตาลทราย กระเทียมสับ ไข่ไก่ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ พริกไทยป่น นมข้นจืด ผงกะหรี่วันนี้ผงกะหรี่นะคะเราใช้2ซอง1ซองเนี่ยในปริมาณของปูเนี่ย500 กรัมเนื่องจากวันนี้ปูที่เราซื้อมาเนี่ยเราซื้อมา1กิโลเราเลยใช้2ซองนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ปูม้าค่ะวันนี้เราได้ปูม้าเนื้อกับไข่มานะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะเราไปล้างปูกันก่อนเลยค่ะ ปูม้าเดี๋ยวเราจะล้างเขาด้วยเกลือป่นก่อนนะคะเพื่อลดกลิ่นคาวของปูม้าเดี๋ยวเราก็ล้างผ่านน้ำแบบนี้แหละค่ะ ปูม้านะคะตอนที่เราเลือกซื้อมาเนี่ยแม่ค้าเขาก็เลือกปูตัวเมียให้กับเรานะคะตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาออกนะคะ เปิดน้ำผ่านตลอดเลยค่ะ ใช้แปรงสีฟันเนี่ยค่ะที่ยังไม่ได้ใช้นะคะขัดตรงนี้ค่ะ บางทีเขาจะมีคราบ โคลนนะคะติดอยู่ ขัดล้างให้หมดเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราเปิดในส่วนที่เป็นกระดองออก ส่วนที่เป็นกระดองนะคะ เราก็ดู มีคราบโคลนตรงนี้นะคะเราก็เอาออก แต่ไข่ตรงนี้เราไม่เอาทิ้งนะคะเราเอาไว้ ทีนี้ในส่วนของที่เป็นตัวนะคะ เอาตรงนี้นะคะออก นมตรงนี้นะคะ เราจะไม่เอา ใช้แปรงนะคะขัด เปิดน้ำไหลผ่านตลอดเลยนะคะ ปูเราจะได้สะอาดเวลาทานแล้วก็ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะขัดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำตัวอื่นให้เสร็จก่อนเลยค่ะ หลังจากเราทำความสะอาดปูม้าเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะ ตัวนี้มีไข่ เราเอาก้ามออกนะคะก้ามใหญ่ตรงนี้ออกเพราะเวลาทาน เวลาผัดจะได้ผัดง่าย นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะใช้สากนะคะทุบ ส่วนของตัวนะคะเราผ่าครึ่งอย่างนี้ด้วยค่ะ ปูม้าที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะเดี๋ยวเรารอให้น้ำมันพืชร้อนก่อนนะคะ ประมาณ2ช้อน น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเจียวให้กระเทียมหอมก่อนนะคะค่อยใส่ปูม้าลงไป กระเทียมนะคะเริ่มเหลืองหอมแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ปูม้าลงไปเลยค่ะ เราผัด ปูม้ากับกระเทียมให้หอมก่อนเลยนะคะ เราเติมน้ำสะอาดลงไปนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราปิดฝาเลยค่ะ รอให้ปูสุก เดี๋ยวเราปิดฝาเลยค่ะ ใช้ฝาหม้อเนี่ยแหละค่ะ ปิดให้ปูสุก แล้ว ต่อไปเรามาเตรียมในส่วนของน้ำนะคะ ผงกะหรี่ที่จะผัด เดี๋ยวเราจะผสมกันก่อนนะคะ ก็จะมีนมข้นจืดนะคะ เดี๋ยวเราใช้สักประมาณ150กรัมนะคะ ให้รสชาติเข้มข้นกันไปเลยค่ะ ผงกะหรี่ค่ะ วันนี้เราใส่2ซอง แต่ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นก็ซองเดียวได้นะคะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ วันนี้เราผงปรุงรสนะคะ1ช้อนชา น้ำปลา เราใส่น้ำปลา1ช้อนก่อนค่ะ ซอสหอยนางรม เราใส่3ช้อนเลยค่ะ ซอสปรุงรส เราใส่2ช้อน น้ำพริกเผา วันนี้เราใส่2ช้อนเลยค่ะ น้ำตาลทราย เราใส่1ช้อนก่อนนะคะเพราะว่าน้ำพริกเผาเรามีความหวานแล้ว เดี๋ยวเราคนให้ส่วนผสมนะคะ ให้น้ำพริกเผาเขาละลายก่อน น้ำพริกเผาเขาก็จะมีความหวานอยู่แล้ว นมข้นก็เหมือนกันนะคะ นมข้นจืดเขาก็จะมีรสชาติหวานอยู่ เราเติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ1ถ้วย แล้วเราก็ชิมรสชาติกันก่อนเลยค่ะ รสชาติปูม้าผัดผงกะหรี่เขาก็จะมีรสชาติออกหวานเค็มแล้วก็มีรสชาติมันๆของนมข้นนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันก่อนเลย ตอนนี้รสชาตินะคะใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่ไข่ไก่เลยค่ะ เราจะใส่ไข่ไก่ทีหลังนะคะ เพราะถ้าเรา ใส่เครื่องปรุงแล้วไปใส่ไข่ไก่ แล้วมาชิมทีหลังนะคะ มันจะมีรสชาติที่แบบคาวๆ เราปรุงรสชาติให้ ตามที่เราชอบก่อนแล้วค่อยใส่ไข่ไก่ลงไป วันนี้เราใส่3ฟองนะคะ ตีให้ไข่แตกเลยค่ะ สุดท้ายค่ะพริกไทยป่น ก็ตามชอบเลยค่ะ ก็ประมาณนี้ก็ใส่ประมาณ1ช้อนชาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ไปดูปูม้าที่เราปิดฝาไว้ค่ะ เรามาเปิดฝาดูกันเลยค่ะ ว้าว ปูม้าเราสุกแล้วนะคะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรา นะคะ ตอนนี้ไข่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ น้ำเขาก็จะเริ่มข้นขึ้น เราใส่หอมใหญ่ลงไปเลยนะคะ หอมใหญ่เขาจะสุกง่าย หอมใหญ่แล้วก็ตามด้วยต้นหอมเลยค่ะ ใบขึ้นช่าย พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ วันนี้เราได้กระทะใหญ่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปูม้าผัดผงกะหรี่ของเราเดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วก็จัดใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปูม้าผัดผงกะหรี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ